ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ จะมีกิจกรรมที่ทำให้เกิดเดินทางข้ามจังหวัด เพราะฉะนั้นอาจจะเพิ่มผู้ติดเชื้อมากจาก 1.3 ถึง 100 เท่า โดย
โควิด -19 เข้าใกล้ตัวเราขึ้นมาทุกวันนะครับ หัวหินจากเดิมที่เคยมีแค่ไม่กี่เคสนะครับ รอบล่าสุดนี้นะครับจากสถานบันเทิงในหัวหินนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีหลายเคสนะครับ แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์นะครับ แม้กระทั่งบุคลากรในโรงเรียนที่อีกคีเคยเรียนนะครับ ก็ติดโควิด -19 นะครับ ตอนนี้โรงเรียน <laughs> ปิด 14 วันนะครับ แล้วก็ให้ ทั้ง ครูอาจารย์และนักเรียนนะครับ กักตัวกัน 14 วันนะครับผมโชคดีว่าอิคิไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ ก็เลยโอเค เราก็รอดตัวไป แต่ว่าพวกเพื่อนพวกอะไรเราก็ไปหากันไม่ได้นะครับ ช่วงนี้อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ 14 วันนะครับผม ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ ในการระบาดระลอกใหม่ของโควิด -19 รอบนี้นะครับ ก็คือ มันก็มาจากที่เดิมๆนะครับ ก็คือ สถานที่ที่คนไปรวมตัวกันอยู่มากๆนะครับ แล้วก็ บางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการ ใส่หน้ากากอนามัยป้องกันนะครับ เพราะว่าบางทีเราก็เรียกว่าเขาเรียกว่ากาดตกนะครับ พอกาดตกเนี่ย เจ้า เชื้อโรคนะครับ มันก็เลย แพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ช่วงนี้ที่เขาบอกว่าสายพันธุ์ที่กำลังแพร่พันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์อังกฤษนะครับ ก็คือว่าสามารถติดเนี่ยได้ง่ายกว่าเจ้าตัวโควิดดั้งเดิมนะครับ ถึง 1.7 เท่านะครับ เพราะนั้นเนี่ย การติดก็เรียกว่า รวดเร็วมากขึ้นอย่าติดดีที่สุดนะครับผมจากเหตุการณ์ระบาดระลอกใหม่นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับว่า เดี๋ยวผมจะทำนะครับ เป็นบันทึกชีวิตประจำวันนะครับ เป็นบันทึกชีวิตประจำวันก็คือว่าวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือว่าบันทึกไทม์ไลน์ของผมและครอบครัวนะครับ ว่าเราไปไหนมาบ้างอะไรอย่างไรนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า เป็นการฝึกนะครับ เป็นการฝึก Training with Jack ก็เป็นการฝึกก็คือการฝึกไปพร้อมกับแจ็คนะครับ เป็นการฝึกการเล่าเรื่องนะครับ ที่ผมไม่ได้ทำคลิปไปพักหนึ่งนะครับช่วงนี้คลิปก็อาจจะห่างๆไปนะครับ ก็เพราะว่า ผมไปมัวทำการศึกษาอยู่นะครับ ผมอยากจะ เล่าเรื่องให้ดีขึ้นให้เก่งขึ้นนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ผมก็เลยไปหาหนังสือมาอ่านนะครับ หาหนังสือมาอ่าน แล้วก็ คราวนี้ ก็อย่างที่บอกครับ ถึงเวลาที่จะลงมือปฏิบัติ เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถมาฝึกไปพร้อมๆกันนะครับผม สรุปผลประกอบการวันนี้หัวหินมีผู้ป่วยยืนยันแล้ว 27 ราย และต้องรอยืนยันอีกประมาณอีก 200 กว่าเคสนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คือเรียกว่าสถานการณ์เนี่ยเรียกว่าค่อนข้าง น่าเป็นห่วงสำหรับหัวหินตอนนี้ ซึ่งอันนี้เขาจะตรวจยังไงผมก็ยังไม่ทราบนะครับ เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยที่ว่ามีการเรียกว่าคล้ายๆกับว่าต้องปิดจังหวัดผมก็จะเก็บตัวนะ <laughs> ไม่ออกไปไหนทั้งนั้นนะครับ เพราะนั้นเนี่ยคือถ้าเพื่อนๆรู้ว่าเวลาที่เข้าจังหวัดประจวบมานะครับ แล้วเขาต้องตรวจอะไรยังไงเขามีด่านตรวจอะไรยังไงนะครับคอมเมนต์เอาไว้นะครับ เพื่อนๆท่านอื่นจะได้ทราบด้วยนะครับผมแล้วสถานการณ์จะเป็นยังไงสำหรับช่วงสงกรานต์นี้ โปรดติดตามตอนต่อไป